ไลฟ์ยัง โอเค
สดแล้ว อ้าว
อันนี้ อันนี้ไม่ไม่ไม่มีนะ ไม่มีใครช่วยใช่ไหม
ค่ะค่ะ น้องอีกคนนึงยังไม่ลงมาที่เป็นเจ้าหน้าที่เป็นแม่บ้าน
อันนี้หนัก
เดี๋ยวเอาหาเอาก็ได้เอาข้างๆก็ได้
ได้ไหม ให้คุณน้องเดี๋ยววันเดี๋ยววันเด็กเนี่ยจัดกันใช่ไหม
เป็นออนไลน์นะคะ
จัดออนไลน์เพราะว่าอะไรโควิด อีกแล้วเหรอ
ติดติดอีกทีคือออนไลน์อีกแล้ว ปีที่แล้วก็ออนไลน์
อันนี้ก็จาก เอฟ ซี บริจาคใช่ไหมอาจารย์
ใช่อันนี้อันนี้เอามาที่
อืม ที่ ที่ไหนครับอาจารย์ มูลนิธิเพื่อเด็ก
อะไรวะ
เหมือน
คนพิการ
มูลนิธิเพื่อเด็ก
เด็กพิการ
อันนี้ของอะไรของธรรมศาสตร์
พิการ ไม่ เป็น
อืม เนี่ย ได้บุญจารย์ อืม ฝากแชร์หน่อยแล้วกันนะครับ เอฟซี
ต้องขอบคุณพี่น้องด้วยถ้าไม่มีพี่น้องก็ ไม่ได้นะ
ก็ ก็ไม่ได้มาที่นี่ ก็มีทั้งรถ แล้วก็นมเครื่องบริโภค แล้วก็
รถรถนี่รถกูไม่รู้ว่ามัน
อ่า
มันจะใช้ได้ป่าว ลองเช็คดู อันนี้เอาไปไว้ตรงไหนครับ
ไม่
ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
เอาลองเทสอันหนึ่งก่อน แล้วถ้าสมมุติใช้ไม่ได้ก็ไปเปลี่ยนเขา เขาน่าให้เปลี่ยนอยู่นะ โอ้โห จาน เพื่อน้องๆ เปิดเลยค่ะ
โอเค
แน่นๆ ของบริจาคแน่นๆ ของ เอฟ ซี จานทั้งนั้นนะเนี่ย ได้บุญไป
สิ่งที่
เออ
ถูกใจแม่ๆมากอันนี้
อะไรนะ
เป็นสิ่งที่ถูกใจแม่
ใช่ก็เดี๋ยวมันยังมีอีกเพราะว่า
X สาม X
เดี๋ยวทยอย
อันนี้ดึงมาแค่ส่วนหนึ่ง
เดี๋ยวจาน
เดี๋ยวเพราะว่ารถมันไม่น่าจะได้ไง
นะ
รถมันไม่ไม่รู้ว่ามัน น้องเขาจะใช้ได้ป่ะ
เสียดายว่าเมื่อวานพี่เขาบอกจะซื้อมาเลยบอก ถ้าซื้อมาเยอะเราเกรงใจกลัวมันยังไม่คงน้อง
อะไรนะ เออแล้วก็เดี๋ยวเราเลือก
ดูก่อนเนาะ
เลือกที่มันใช้ได้แล้วก็เดี๋ยวจะสั่งเพิ่ม
อามาพี่ผู้
อันไหนที่ใช้เยอะก็
ยัง ยังยังไม่เหรอ ไม่ได้ใช่ไหมคะ
แล้วเดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยว
อันนี้เหมือนเหมือนเล็กเนาะ
ล้อเล็กล้อหน้าล้อล้าหน้า
ความความนี่เนี่ย จากจากจากหัวเข่ามาเนี่ย จากหัวเข่ามาหาตรงเนี้ย
คุณน้องจ๋า
เหมือนกันหรือเปล่าพี่ ถ้าเหมือนกันแล้วมันใช้ไม่ได้ก็ไม่ต้องเอาลงมาก็ได้
ไม่เหมือนค่ะอันนี้ล้อใหญ่ค่ะ
อันนี้ร้อยใหญ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เขาเลือกมาสามแบบอะค่ะเมื่อ
สามแบบสามอย่างค่ะ
อ๋ออ๋อ อันนี้วันนี้เอาตัวอย่างมาใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
โอเค
คือไม่อยากให้ซื้อทีเดียว
ใช่ เดี๋ยวมันไม่ตรงส
ใช่
ไม่ตรงที่เราต้องการ
ค่ะ
โอเค
ตอนนี้ก็ล้อ ล้อใหญ่แบบนี้ใช่ สองพัน
อันนี้ออนไลน์แล้วก็แล้วก็เดี๋ยว พวกเราส่งไปให้น้องตามบ้านเงี้ยเหรอ
ก็มีที่ไปลงพื้นที่ด้วย แล้วก็ที่มารับบริการที่นี่ด้วย
อ่าฮะ
โอเค
มีทั้งต่างจังหวัดด้วย
โอเค อันนี้เพราะว่าถามพี่ปอเขาแล้วว่าน้องเขากินอะไรได้บ้าง เดี๋ยวต่อไปใครว่างจะให้มาช่วยแบกด้วย
ใช่ เอฟ ซี ต้องมาด้วย อาจารย์ อาจารย์คนเดียวขี้แตก <coughs>
โอเค พี่ตู่รถเข็นหมดแล้วเอาเอาออกได้ไหม
เดี๋ยวให้น้องเขามาลองนั่งใช่ไหม
อืม ต่อไปต้อง ต้องเกณฑ์ เอฟ ซี มาบ้างแล้วนะเนี่ยอาจารย์
โอเคนะ
มาช่วยกันแจกไง ใช่ไหม
ได้ได้
เออ จะได้มีกิจกรรมร่วมกันสนุกรู้จักกันมันๆกันไป
อันนี้จริงๆอยากจะให้แบบพวกมีพวกปีโป้งปีโป้อะไรเงี้ยแต่พี่เขาบอกว่าอาจจะติดคอน้องเพราะน้องช่วยตัวเองไม่ได้เลย
ใช่
แล้วก็วันนี้เราอาจจะไม่ได้เห็นน้องๆเพราะว่าเห็นได้แต่ก็อาจจะไม่ได้เต็มๆเพราะมันมีเรื่องของ
ใช่เรื่องสิทธิ์ เรื่องสิทธิ นิดนึง ก็อาจจะได้ห่างๆอ่ะ ถ่ายได้เห็นห่าง
แล้วก็เรื่องบินเรื่องอะไรเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะแจงไว้ตรงที่เรื่องราว
ๆ ฮะ ก็ทุกอย่างก็โปร่งใสอ่ะ
ไหวไหม
เอากันง่ายๆ โอ้ อันนี้หนักอยู่นะเนี่ย
ที่ปอบอกว่ามันมีรถญี่ปุ่นมือสอง
แมมมอสมาแมมมอสมา น่าจะอันนี้ตรงนี้
มีรถญี่ปุ่นมือสองที่แบบสามารถน้องใช้ได้
เนี่ยค่ะคุณพี่นะ รถญี่ปุ่น
เดี๋ยว
ให้ดู
ดูแล้วก็เดี๋ยวดูได้
พี่เหนื่อยจะเปิดแอร์เอาเข็นขิงกับเข็นคู่มา เข็นนิว
ก็ดีนะ เอา เอาแบบที่ ที่ตรงสเปกแล้วก็ซื้อ จะได้ไม่เสียของ
ใช่ ใช่ไม่งั้นถ้าเกิดซื้อมาใช้ไม่ได้นะ
อืม
ขาดทุนอันนี้มีทั้งของเด็กทั้งผู้ใหญ่
เสียข
ค่ะอันนี้น้องน้องโตได้อยู่ค่ะ
ได้ไหม
ได้ค่ะ อันนี้เหมาะเหมาะมาก
โอเค แล้วน้องเล็กอ่ะ
น้องเล็กมีน้อยแล้วค่ะเดี๋ยวนี้
โอเค
น้องเริ่มโต โตกันหมด น้องเล็กอยู่สามคน
หมดต้องวัน
หมดแล้ว
ฟังดีมา วันนี้ก็
ไงอาจารย์
พี่ปอ ย้ายจากอันนั้นมาเชิญอันนี้ได้ไหมคะ
อันนี้ได้ไหม
ใหญ่มาก
อันนี้ของผู้ใหญ่
อ่าเป็นผู้ใหญ่จะเสีย
ของของเด็กกับของผู้ใหญ่ต้องการ
เด็กค่ะ
โอเค
แม่มอสแม่มอสคะ
เดี๋ยวมึงมึงไม่ต้องไม่มึงไม่ต้องถ่ายหน้าน้องก็ได้
อืม
ถ่ายข้าง
ไม่ถ่าย ไม่ถ่าย
ๆเดี๋ยวน่าจะไม่วัน จันทร์อังคารทุกคนแล้วก็เราก็เลือก
เอาเอารถเข็นของ
เลือกเลือกสเปคที่มัน น้องใช้ได้ ได้ครับ
ไม่กินตามมาไม่
เพราะว่ามันยังเหลือยังเหลือยังเหลืออยู่มี
เรียกผมทำไมอ่ะ
ยังอยู่เลย
ที่เมื่อวานที่คุยนี่ค่ะคือถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นล้อแบบเนี้ย
ไปทางโน้นไปทางโน้น
เป็นรุ่นล้อแบบนี้เด็กอย่างกรณีของอย่างเงี้ยค่ะเขาสามารถช่วยตัวเองได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นล้อเล็กอย่างเงี้ยค่ะเขาไม่สามารถที่จะช่วยตัวเองได้ต้องมีคน
ต้องมีคนเข็นถูกไหม
ใช่มันต้องเป็นอย่างกรณีของเด็กที่ช่วยตัวเองไม่ได้อย่างล้อแบบเนี้ย แต่ว่าคนนี้นั่งอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบนี้มันคือขับไม่ได้ของเขานี่ก็ต้องนั่งอยู่ด้านหน้าตัวไม่แข็งแรง เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะสเปคสเปคของรถที่เขาทำสเปคมามันอาจจะไม่ค่อย เอ่อใช้ใช้ใช้ได้แต่อาจจะไม่ไม่ไม่
เอามาลองค่ะ
ไม่ cover
ไม่ดีเท่าไหร่
อ่าโอเค
เอาเปิดเปิดขาตั้งขานั่ง
อ่ะรุ่นไหนใช้ได้พี่
อ่า
เดี๋ยวลองให้ปื้มนั่งสิ
อันนี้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 น่าจะไม่ได้เพราะว่าอันนี้สำหรับผู้ใหญ่
เชิญค่ะ หมุนตัวครับลูกหมุนตัวพี่ปื้มหมุน เออ เอา
อันนี้ก็จะถ่ายน้องๆไม่ได้นะครับ ก็
โอเค
อ่าสิทธิ์
เหมาะครับท่าน
สิทธิส่วนบุคคล
ท่านนายกว่าไง
นี่มันจะมีที่ล็อกล้อที่วางไว้อยู่ตรงนี้
ก็จะถ่ายห่างๆนะครับ ไม่เห็นหน้าอาจารย์ ไม่เห็น เอ๊ย ไม่ใช่ ไม่เห็นหน้าน้องๆ
โอเคค่ะคุณ คุณนายกนายกว่าไงคะ
คุณนายกบอกว่า คุณนายกบอกว่า
บอกว่าอะไร
คุณนายกบอกว่าโอเค
คุณแม่บอกว่าโอเค แม่มอส
นี่คุณนายกอ่ะคุณนายกบอก นี่คุณนายกกับนู่น นี่ คุณนายกบอกว่า
อันนี้มันมีหน้า
โอเคอะ
โอเค
ไปบอกไปบอกดิไปบอกดิ
โอเค บอกคนไหน
ไม่เป็นไรครับ
คุณนายกอ่ะ
คนไหนนายก
เนี่ย
นี่เหรอ
เนี่ยเนี่ย
อ๋อบอกนายกว่าบอกนายกว่าอะไร
โอเค
โอเคนายก นายกครับ
ก็ไม่เห็นหน้าน้องแล้วกันนะครับ
นายก
นะพับข้างหลัง
ว่าไง
พับอะไร
มันนี่หน่อย
ฟังเสียงเอาฟังเสียงน้องๆเอา
มันนี่หน่อย
เอา
ไม่ตายกันดิ
นี่ถ่ายได้นี่ได้ถ่ายได้
อ๋อ ถ่ายได้เหรอ
ค่าอยู่
นี่
ว่าไง
หายไปดีกว่า
อะไร
หายไปด้วย
ได้อะไรอ่ะ
เอาคนนี้ถ่ายได้ใช่ไหมเนี่ย
หายไปด้วย
ได้อะไรลูก
ป้ายไหนอ๋อ
ไป
แนะนำให้คนมาหาใช่ไหม
คนมาหา
เออ เออไอ้คนมาหาใช่จะได้ไม่เหงา
มายืนดิ ยืน
โอเค
เออจะได้ไม่เหงา
เดี๋ยว เฮ้ยหันมาทางนี้หันมาทางนี้
อ่าอ่าเดี๋ยวถ่ายรูปให้เออ
นี่
หันมาทางนี้
อ่ะ
แล้วพี่ทำอะไรอีก
นี่หันไปทางโน้น
แล้วทำไง
ดูของนิ้ว
ทำตรงนี้
อ่ะ อ่ะ
แล้วไง บอกด้วย
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงนี้เอาตรงนี้
อ่ะกล้องไหนอ่ะกล้องนี้
เอาตรงนี้ไม่เกี่ยว
อ่ะ
เอาตรงนี้
อันนี้เหรอ
เอาตรงนี้เอาตรงนี้
เอาตัวนี้อ่ะตัวนี้ อ่ะยิ้มด้วย
กดกดไลค์
เอาไม่ได้เปิดกล้องขอโทษขอโทษ เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะไม่ต้อง
นะ
ยืนดิ ยืน ยืนขึ้นดิ
อ่ะช่วยนี่ยืนขึ้นเอา
อ่ะ
อ่ะตามใจเขาหน่อยเอา
ไลฟ์อยู่ปะเนี่ย
อ่ะฮะ
มึงไลฟ์อยู่ปะเนี่ย
ไลท์
คุณยกขึ้นหน่อย
ไม่ช่วยหรอกมอสทำเองได้
โอเค
ตอนนี้ใช้ได้คันเดียวรูปแบบไหน
เอ่อกำลังคิดว่าถ้าตอนนี้ตอนนี้ตัวนี้ได้ตัวนี้ไม่เหมาะ
โอเคโอเค
ตัวนี้ไม่เหมาะตัวนี้ถ้าแบบนี้แล้วขนาดเล็กกว่านี้โอเค
นี่ นี่
แต่นี่มันผู้ใหญ่
เล็กกว่านี้
นี่ครับ
มันเป็นผู้
อันนี้มันไซส์
รูปแบบนี้แต่เล็กกว่านี้ใช่ไหม
นี่
มันจะมีไซส์
ใช่ค่ะต้องให้เล็ก
นี่
ไซส์ขนาด
กว่านี้
ครับ
นิ้วอ่ะ
ครับ
ไซส์ไซส์ประมาณนี้
นี่ นี่
ไม่
นี่
อืม
นี่
ฮะ
แล้วก็ไปคุยกับผู้ชม
ตอนนี้เราไปไหน
คุยกับใคร
อ้ามเราคุยสองคน
พี่โซ พี่โซของมอสกี่นิ้วอ่ะ
เราคุยสองคน
มอสสิบ
เอาคุยสองคนโอเค
สิบหกไซส์เดียวกันค่ะอันนั้นกับอันนี้ไซส์เดียวกัน
นี่ นี่
อ้าวเหรอ
เพราะมันคือรถมันคือรถ
สิบสี่ ผู้ใหญ่
มันคือรถผู้ใหญ่
นี่
อันนี้อันนี้คือคืนได้ใช่ไหม
นี่แหละแต่ว่าแม่ไปจ่ายตังค์ทำมันนั้นมาคืนไม่ได้
คืนได้ใช่ไหมคะ
สองลูกนี้กับสองลูกนี้
คืนไม่ได้แล้วค่ะคืนไม่ได้แล้วใช่ค่ะพี่เขาซื้อมา
ใครเหมาะกว่า
เดี๋ยวหนู ถ้าหนูฝึกเดินอ่ะหนูจะเก่งขึ้นแล้วหนูจะวิ่งเล่นได้
ค่ะอันนี้หนูว่ามัน
หรือใคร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 ก็เหมาะกว่าแล้วใส่แล้วสองคันสองคันนี้
ใครจะเหมาะกว่า
อ๋อโอเคหนูเหมาะ
ไม่ใช่ใครสองคันนี้สองคันนี้ สองคันนี้
สองคันไหน
แม่มอส
สองคนเนี่ย
อ่า
แม่มอส
แม่มอสมาไปหาแม่ก่อนลองลอง
มีใครใหญ่
อ่ะหนูหนูไปลองนี้
แม่มอสครับ
แมมมอนหนูโตแล้วล่ะอันนี้น่าจะได้
ล็อกล้อก่อนครับแม่มอสทำเองแม่มอสล็อกรถก่อนครับยังไม่ลุกครับแม่มอส
ล็อกล้อก่อนล็อกล็อกล้อก่อน
แม่บอกว่าล็อกล้อครับ
นี่ไปส่งหน่อย
สองสองข้างสองข้างครับ ล็อกล้อสองข้างครับ
อุ๊ยโทษครับ
ล็อก
ใจเย็นๆยังไม่ลุกครับแม่มอส
ล้อก่อนล็อก
<laughs>
ล็อกล้อยังไม่ลุกครับเอาที่วางเท้าขึ้นครับ
เอาแล้ว จะโดนแล้ว จะโดนแล้ว
อ้อนไงอ้อน
โดนดุแล้ว
เอาที่วางเท้าขึ้นครับ
อ้อน
อ้าว วัยรุ่นมีปัญหาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยัง
อ้อนอ้อนอ้อน
ก่อนนิ่งๆก่อนนิ่งๆก่อน
ยังยังรอรอรอ
อ๋อ อ้อนอ้อนอาจารย์เหรอเนี่ย โอ้โฮ
รอครับรอแม่ก่อนนะรอแม่
ตายแล้ว
ขึ้น
งี้อาจารย์ต้องมาบ่อย ๆ ไหมเนี่ย
ผม อ้าว ทำเองเกาะเองเกาะทำ
ค่อยๆหมุน
เก่ง
อืม
วางวางวางมือลง
เก่ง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 มาก
ไม่ยอมวางไงเกาะตลอดไงเอออ้อน
มีวางอ้อนไง
อ้อนอาจารย์แล้ว
อ้อน
อ๋อเหรอ
เออ อ้อนอาจารย์เหรอเนี่ย
ยกก้นขึ้น
ได้ทำเองได้
เออ
ปกติขึ้นเองได้ขึ้นขึ้นเองลงเอง
พี่จ๋า
ยก
ไป
อ๋อ
ขา
คือจริง ๆ ขึ้นเองลงเองได้
มามาคุยกับพี่กันก่อนไม่ได้
อืม
ได้
คุยกับพี่ก่อนเนี่ย
โอเค
อ้าวอ้าวมอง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 ทำเอง
มอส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  ไอ้มอสทำเอง
ทำเองครับ
ได้ไหมลูก
คือเดี๋ยวไม่ก็คุยได้ไหม
วางเท้าตรงไหน
อ่ะขยับเข้าไป
วางเท้าตรงไหนครับมอสดูลูก
ขยับเข้าไปดีๆ
เนี่ยค่ะพี่
นี่
มันตรงนี้มันกว้างไปแค่นั้นเองค่ะ
นี่ นี่เกิดไม่เกิดไม่ตรงนี้หน่อย
อะไรนะ
นี่
นี่มันกว้างไป
คาดเหรอ
กว้างไป
มันเป็น
นี่ก็
แค่
สำหรับ
ก็
นั้นเอง
ผู้ใหญ่
เกิด
อันนี้
ตัวนี้
เกิด
มันเล็ก
มันสำหรับผู้ใหญ่
ไม่คงหน่อย
ทำอะไรนะ
แต่จริงๆมันได้มันเหมาะหลังเลยนี่เหมาะแต่มัน
เกิดไม่หน่อย เกิดไม่ตรงตรง
ถ้า
เข็นเหรอ
นี้ตรงตรงนี้
ถ้าเราจะใช้แบบ
เข็น
หน่อย
นี้เราต้องมีแบบนี้
เหรอ
นี่
ใช่ต้องมี
ตัวนี้
เกิด
เสริม
มันจะเตี้ยกว่าป่ะ
เกิด
หลัง
เกิดตรงนี้หน่อย
ใช่ไหม
ใช่
เอวเอว
แต่ตัวเนี้ยมัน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 โอเค
ตัวเอว
อะไรวะ
อยู่นะแต่ว่ามันกว้าง
อะไร
มันกว้างเท่ากันนะครับ
มาฟัง
ความสูง
นี่
โอเค
อันนั้นสูงกว่า
อ่ะอันนี้ก็
นะหลัง
ตัวนี้เตี้ยตัวนี้สูง
มอส
อ่าตัวนี้สูงกว่า
มอสเดี๋ยวหนูถึงลองเข็นที่ว่าได้ไหมถ้าได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะซื้อมาให้อีก
อันนี้ก็โอเคอยู่ อันนี้มันปรับลง
ไม่ใช่เอา
แมมมอส
ได้
เอาอย่าง
แมมมอสฟัง
เอาอีกคันหนึ่ง
ฟังฟังลูกฟัง
ฟังแมมมอสเข็นรถคันนี้มาหาคุณจุ๋มแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวลองเข็น อ่า
ปลดล็อก
กดล็อกกดล็อก
โอเค
ปลด
กดล็อก
ถ้าได้
ล็อกปลด
มาตรงนี้
เดี๋ยวซื้อให้อีก
ล็อก
สองมือ
เยอะเลย
เยอะ
สองมือเข็น
ปลด
ซื้อให้
มาสอง
ล็อก
เดี๋ยว
เยอะเลย
มือ
ไปเดี๋ยวก็จะเพิ่ม
อ่าอ่า
อ่ะกดกดกด
เออ
ไป
ถอย
ถ้า
ไป
ถอย
เล็กกว่านี้
นักเลงนักเลง
ถอยอะไรล่ะกดยังสองล็อกสองข้าง
<laughs>
ถ้าคันนี้แต่เล็กกว่า
เข็นมานั่งดีๆนั่งเข็นมาก่อน
อ่าเข็นมาเข็นมาเอง
โอเค
ลงไป
อา
เข็นมาเข็นเข็นเอง
ๆ ๆ
สองมือสองมือ
มอสมอสมอสเข็นเลยลูก
เชิญคุณพี่ทางนี้ค่ะ
นี่ นี่อะไรตรงนี้
พี่มายืนรอตรง
อา ๆ หมอเข็นไปหา หมอเข็นไปหา
อ่ะเขียนเขียน
เข็นมา
เอ้
สองมือทำนี้นั่งตัวตรงตัวบิดเอวบิดลูกนั่งใหม่ครับ
ย ได้ไหมเออ
อ่าเข็นมา
นี่
อันเนี้ย
โต๊ะเลยไม่ได้
อันเนี้ยดีกว่าดีกว่าคันนู้นเพราะว่า
เหมาะไหม
อันนี้ดีกว่าที่จับ
เหมาะไหม
นิ้วนิ้วมัน
เนี่ย
เหมาะไหม
นิ้วมันได้กว่า
โอโอเค
นี่
อันเนี้ยดี
แล้วกันนี้แบบเรื่อง
อันนี้รับกัน
แต่คันนี้มันเล็กเห็นไหมมันจะเบียด
นี้
อันนี้รับกันแล้วเลย
อันนี้โอเคไหมลูกโอเคไหมมอส
อันนี้ดีแต่ว่าอันนี้ใหญ่ไป
นี่ พี่ครับ
ครับ
น้องน้องข้างมันน่ะ
ใหม่ใหม่
น้องข้างนั้นน่ะมันเปรี้ยวอ่ะ
ถ้าเล็กถ้าเล็กเนี่ยใหม่ก็ได้นะแล้วใหม่พยายาม
แมมมอสครับนั่งให้ดีๆลูกเดี๋ยวตก
โอเคนะ โอ
รถ
อันนี้โอเค
รถคันนี้มันเหมาะ
ล้อใหม่ก็เข็นเองได้
โอเค
กว่า
อันนี้ปึ้งโอเค
กว่า
คุณชายได้ไปแล้ว
รถของคันนี้
ทีนี้เหลือสามคุณชาย
แล้วไอ้นี้ใช้ไม่ได้เลย
ไม่แต่ว่าเขาไหลไหมอะอันอะ ไม่
คันไหนมันก็ไหล
ตัวเขาเอง
ผมไม่รู้ว่าถ้าเราจะเอา
แต่ว่าเรา
ถ้าเกิดพี่คิดว่าถ้าเกิดเราเรา
ไม่ลง ไหลไม่ลงพื้น
จะเอาคนเนี้ยไปแลกกลับมาเป็นอย่างนี้
แต่เราต้อง
มันเขาจะให้ไหม
แล้วไหน
เดี๋ยวลองถามดู
อันนี้ล้อดี
ต้องเมื่อวานนี้ที่คุยก็คือ อ่า ว่าเอามาเป็นตัวอย่างใช่ไหม ก็เลยไม่แน่ใจว่าที่คุยกับทางร้านนะคะว่าว่าเอามาเป็นตัวอย่างแล้วถ้าใช้ไม่ได้จะกลับไปกลับเอาไปแลกกับเขาได้ไหมที่คิดว่าคงจะต้อง รายละเอียดน่าจะคุณคุณจอยเหรอคะที่คุย ที่คุยกับทางร้าน
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวอันเนี้ยรุ่นนี้จะได้
เป็นไม่ได้
อันนี้ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเนี่ยโอเค
แล้วก็อีกคันนึงตัวนู้น
เปลี่ยนไม่ได้ก็ไม่เป็นไร มันอาจจะ
ตัวนี้กับตัวนู้นใช้ได้
ถ้าเปลี่ยนไซส์
อ่าเขาอาจจะเพิ่มตังค์หรืออะไรก็ได้ไม่เป็นไร
เปลี่ยนไซส์ แต่เปลี่ยนไซส์อันนี้เปลี่ยนถ้าจะเป็นเล็กกว่านี้ได้ไหมคือ
นี่ นี่
โอเค
ช่องเนี้ยช่องเนี้ยเล็กแต่แต่เอาล้อนี้แหละค่ะล้อนี้แล้วตรงนี้เล็กลง
โอเค
เอาเอาแบบนี้แต่
เดี๋ยวถ่าย
กี่นิ้ว
รุ่นเล็กลง
เอานิ้วกี่นิ้วอันนี้กี่นิ้ว คันนี้กี่นิ้ว
ดูจากของเขาไหมอะเขาเขียนไหมอะไม่แน่ใจอะค่ะ สิบสี่หรือ
เขียนไว้อยู่
สิบหกอะไรอะอันไหนกันแน่ เนี่ย เนี่ยค่ะล้อเนี้ยแหละเนี่ยอย่างเงี้ยน้องพอเข็นได้ที่นครก็ได้เนี่ย นิว นัสลี
ส่งรูปไป ถ่ายรูปไป
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเอารุ่นนี้แต่ถ้ามันเล็กลงเอาเล็กลง
ครับเอาเอาเล็กลงกว่านี้ใช่ใช่ใช่
ให้ให้มันเล็กลงแต่แบบนี้ อันนี้ไม่น่าได้เดี๋ยวครับ
อันอันนี้ไม่น่าได้เพราะว่าอาจจะเป็น
คือมันตรงนี้เนาะ
นี่ครับ
มันเล็กกว่านี้เนาะ
อันนี้แล้วเราส่งไปให้ผู้สูงอายุได้ไหม หรือว่า
คันไหน
สูงอายุเนี่ย
ผู้สูงอายุคันนี้
ครับ
ครับ
เนี่ยผู้สูงอายุเนี่ย
นี่หมอขอพูดหมอครับ
ผู้สูงอายุที่ทรงตัวเองได้แล้วก็ผู้ช่วยเหลือได้ ทรงตัวเองได้ผู้ช่วยเหลือ
ได้ได้ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวซื้อเพิ่มดีกว่า
ได้
ไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วหรอก
อ่า
ว่าไงมอง
นี่ครับ
คือตอนแรกไม่อยากให้เอามาหลายคันด้วย
นี่ ถึง ผมก็มันหน่อย แค่นี้นะ
เออโอเค
นี่
เอา
มันมันตามมือผม นี่ แค่นี้แหละ
ได้แล้วก็
ตัวนี้คืออันนี้อันนี้มัน
ของ ของใช้ตังค์ไปเท่าไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวไปดูบิลก่อนแป๊บนึง
มาแค่เอา แค่วัน
ตรงนี้ นี่คันนี้ของคันนี้ ก่อนเลยไม่เคย
วันนี้ร้านนี้
ถ่ายน้องไม่ได้เนาะถ่ายถ่ายข้างหลัง
ไม่ได้
อันนี้อยู่หลัง
โอเค
อาแม
รถไหมคะ
เดี๋ยว
นคะรบกวนเอานั้นใส่ด้านหลังให้ที กลัวมันหายกลัวอะไรมันหาย
ประกอบเลยประกอบเลยใช่เดี๋ยวอะไรมันจะหาย
อันนี้ตกลงก็ไม่ ให้คุณแชร์ แล้วก็เดี๋ยวเพิ่ม
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวให้แม่เขาเอาตลับเมตรมาให้ดูว่าตลับเมตรขนาดจะเราซื้อแล้วจะเกิดซื้อมันจะได้เป๊ะเลย
พี่ครับ พี่ผมว่า ว่าผมเป็นลูกค้า
เขาใส่ยังไง
ใช่
อ๋อถอดออก
พี่ไปหน่อย
อะไรวะ
พี่ นั่งนั่ง
เออ
นี่ ตรงไม่รู้ของกับลูกค้า
อะไรนะ
หมอกความไหม
โอเค
ไปคุยกับเขาหน่อย
คุยกับใคร
ที่สำนักงานเขตอ่ะ
นายกเหรอ
ที่สำนักงานเขต
นายกนายกเขาเป็นใคร
ที่สำนักงานเขต
นายกชื่ออะไร
ที่สำนักงานเขต
นายกชื่อลุงอะไร
สำนักงานเขต
ไปคุยกับเขาหน่อยได้ไหม
ได้ได้
วันนี้เลย
โอเค ได้ได้มอส
ขับรถขับรถออกไป
แม่มอน
โอเคได้
ขับรถออกไปเลยเดี๋ยวนี้เลย
เขาไม่มีล็อกใช่ไหม
โอเคได้
ยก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 
คุณชายชอบไหลแล้วคุณเนาะ
วันเกิดด้วยนะวันเนี้ย วันเกิดนะอย่าโดดร่ม
วันนี้มันเกิดน้องใช่ไหม
มันเกิดใคร
น้องปลื้มค่ะพี่ปลื้ม
อ๋อที่เป็นนายกเหรอตอนนี้อาจารย์ใช้เงินไปเท่าไหร่วะเนี่ย รถรถเข็นสามคันแล้วก็น่าจะใช้ได้ทั้งสามคันอ่ะ ใช้ได้ทั้งสามคัน หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์บาท
กันกันหงายหลัง
อ่าอันนี้
นี่นี่อยู่ตรงนี้ค่ะอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาลงให้ที่ที่
อยู่ข้างหน้านี่นี่นี่อันนี้ เหน็บเข้าไปของ
ที่
กันของมอสหลุดไปแล้วนี่ยกยกวางเท้าออก
อะไรวะ ข้อความไปแล้วเดี๋ยวลงให้ใน
เออ
YouTube แล้วก็ซื้อขนมซื้อแพมเพิร์สอะไรทั้งหมดไป หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสองจุดห้าศูนย์ บาท นะ
เสียบเข้าไปก่อนเดี๋ยว
ก็ตอนเนี้ยอาจารย์ตั้งงบไว้อยู่ที่แสนหนึ่งและมันก็ยังเหลือ
พี่ปอ
เหลือเงินก้นถุงอยู่แล้วก็เดี๋ยวจะไปดู
มันต้องอยู่อย่างนี้ใช่ไหม หรือว่าหันไปอย่างนี้
<coughs> ไปดูโครงการอื่นด้วยแต่ตรงนี้จะใส่ให้เต็ม
ถ้าหันอย่างนี้ เนี่ย
มันจะหลุด นี่แหละผมจะให้มาวัดเลยว่า ถ้าสมมติว่า
ถ้าเรายัดเข้าไปแล้วเราจะถอดได้ไหมไม่ถูก
นะ
แม่มอสคันคันนี้มอสนั่งโอเคใช่ไหม
ได้ คันนี้ก็ใหญ่ใหญ่ค่ะ
ขนาดโอเค
อันนี้อันนี้
ใหญ่ก็คือไซส์เดียวกันเนี่ยเนี่ยคันนี้
อันนี้ใหญ่ไป
เนี่ยคันนี้คือใหญ่ไซส์เดียวกัน
พี่คะ
ครับ
ลูกเราต้องใช้ไซส์นี้พี่ปอ
พี่ผมว่า พี่
อันนี้สิบเจ็ดนิ้วครับ
ผมพี่ปอ
อันนี้ก็สิบสี่เหรอ
ยกเสียได้ไหม
พี่ถ้าเกิดมันไม่มีขนาดที่มันเล็กเล็กลงอ่ะ
งั้นก็ใช้อันนี้ได้ก็ได้แค่นี้
ได้ไหม แต่แล้วน้องน้องผู้หญิง
น้องที่ไหนมา
อันนี้สิบเจ็ดนิ้ว
ไม่ได้
คะ
เพราะว่าที่เป็นสรีระไง
หนูหน่อย
มันต้องเป็น
คุยหน่อยไหม
เอา
พี่ลองไปดูในเพจรถมือสอง
นี่ไง
ญี่ปุ่น
โอเค
ไม่ใช่
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะ
นี่ไงรู้มันแหละ
เข้าไปดูในเพจรถมืออะไรนะพี่
รถมือสอง
รถวีลแชร์ญี่ปุ่นมือสอง
ใช่มือสองโดยประมาณพวกนั้นนะคะ
เออ แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะเอา
คือหน้าหน้าตาประมาณแบบนี้นะคะ
อันไหนฮะ
ไหนประมาณไหนฮะ
ถ่ายรถก็ได้ไม่ต้องถ่ายน้อง
เดี๋ยวจะถ่ายรถไว้
ถ่ายแค่รถไว้
เนี่ยค่ะประมาณแบบนี้
อ๋อมือสองน่ะเหรอ
รถใหม่มันไม่ค่อยมีอะค่ะ
อุ้ยขอโทษ
ทุกคน
นั่นนั่นเท้าลูกคนเท้าลูก
อันเนี้ยอันเนี้ยเป็นรถมือมือสองญี่ปุ่น
มือสองหมดเลย นี่
อ๋อเหรอ
มือสองญี่ปุ่น
มือสองหมดเลยค่ะ
เดี๋ยว
อ๋อโอเค
เนี่ยค่ะ
ปรับเอนพวกนี้มันจะปรับ
เนี่ยค่ะพี่มันมันจะเนี่ยอย่างเงี้ยน้องปรับนอนอย่างนี้ได้
อ๋อ อืม
ลุกนั่งได้
อืม
แล้วก็มี
สำรวจ
มีมีสายรัดพวกนี้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
นิดนึง
อันนี้อันนี้แม่แม่มาออกแบบกันเอง
ถนอมนิดหน่อยถนอมนิดหน่อย
โทษทีนะคะ
โหดเหลือเกิน
หมอคนนี้หมอกันไหมอ่ะ
เหาะดิ
ครูจุ๋ม
เนี่ย
ครูจุ๋มตีนะพวกครูจุ๋มตี
เนี่ย
โอเค
เอา
เดี๋ยวเอาแค่นี้ไหมไลฟ์แค่นี้พอแล้วมั้ง
แค่นี้
แค่นี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยว
โอเคอาจารย์
เอ่อ
เดี๋ยวจะเก็บรูปหน่อย
เดี๋ยวเก็บรูปแล้วก็ จะเอาไปลงที่เรื่องราวให้ โอเค
บาย
เนี่ย
อันนี้มันสิบเจ็ดนิ้วครับ คันนี้สิบเจ็ดนิ้วเท่ากัน แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะมี
คันนี้ใช้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวผมถ่ายรูปนี้เก็บไว้หน่อย
อันนี้สิบเจ็ด
เอออาจารย์
มึงเลิกยังเนี่ย
ใช่ไหมเราก็นั่งแค่สิบหก
เป็นไงวะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ผมว่า
แน่ใจไหม
สิบหกกับสิบสี่
คุณ คุณบอกคุณไม่ได้มึงโอเค
การ stream
มันของขึ้นเมื่อไหร่อ่ะ
ยุติการ stream เออตกลงตกลงเดี๋ยวก่อน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไอ้ไอ้
ข้างล่างแม่